ดาหน้าออกมาแฉ เอมมี่ แม็กซิม นักเขียนกล่าวหา ธีร์ ภูมิธนะวัชร์ หลอกลวงแอบอ้าง เกิดเรื่องเกิดราวกันอีกแล้วสำหรับแวดวงบันเทิงไทย หลัง เอมมี่ แม็กซิม พร้อมกับผู้เสียหายอาทิ คุณถาคุณใหญ่คุณอั๋นและทนายความได้ออกมาร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม โดยทั้งหมดเรียกร้องให้ ธีร์ ภูมิธนะวัชร์ ออกมาอธิบายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นหากเจ้าตัวบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดถูกเพจอีจันบันเทิงรวบตึงข้อมูลไว้ทั้งหมดแล้ว ความว่าผู้เสียหายทั้งหมายได้ออกมาเผยถึง ธีร์ ภูมิธนะวัชร์ ที่เข้าข่ายหลอกลวงแอบอ้าง โดยจากก่อนหน้านี้ได้แอบอ้างชื่อ เอมมี่อมลวรรณ หรือ เอมมี่ แม็กซิม อ้างว่าเป็นคนอายัดเงินจำนวน สี่ ล้านบาท ทำให้ ที ไม่สามารถนำเงินตรงนั้นออกมาจากธนาคาร แถมมีประเด็นกับ คุณถา นักเขียนบทหนังถูกอดีตตัวประกอบอย่าง ที แอบอ้างขโมยงานไปจดลิขสิทธิ์ ซ้ำยังหลอก นายสุวัฒน์สวนดอกไม้ อั๋น ว่าจะปั้นเป็นนักแสดงทำให้ไว้ใจ หยิบยื่นเงินช่วยเหลือไปจำนวน สองหมื่น บาท เพื่อออกรถให้ขณะนี้ไฟแนนซ์กำลังตามค้างค่างวดรถอยู่ และรวมถึงแหวนเพชรสามวงสร้อยทองหนึ่งสลึงอีกด้วย ซึ่ง ธีร์ ภูมิธนะวัชร์ เป็นอดีตนักแสดงที่เคยป่วยหนักเกือบเอาชีวิตไม่รอดจากวัณโรคทับตับและต่อมน้ำเหลืองร่างกายผอมซูบ โดยเจ้าตัวได้เอาคลิปขอความช่วยเหลือของตัวเองลงโพสต์โซเชียล จนมีคนบริจาคเงินช่วย แปด ล้านภายในระยะเวลาเพียง สี่ วันเท่านั้น ก่อนจะหายเป็นปกติและกลับเข้าวงการบันเทิงอีกครั้ง โดยได้รับแสดงซีรีส์ของค่ายแห่งหนึ่ง ด้านเจ้าตัวยังโพสต์ขอบคุณทางผู้จัดที่ให้โอกาส และได้กลับมาทำงานที่รักอีกครั้ง หลังห่างหายไปนานด้วย แต่หลังจากนั้นไม่นานที่ เอมมี่ ผู้มีพระคุณติดคุก ที กลับไม่สนใจใยดีจึงเป็นเหตุให้บาดหมางกันเรื่อยมา โดยเมื่อเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของ ที เจ้าตัวก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรถึงประเด็นดังกล่าวเลย